เพราะอย่างไรชีวิตนี้ที่เราเกิดมา ก็ต้องแตกสลาย ความแก่ความตายนั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหม หรือเป็นมนุษย์คนใดในโลก ก็ไม่อาจต้านทานได้ มันย่ำยีหมดทุกคน พระองค์จึงตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความแตกทำลาย มีความแก่ ที่จะไปถึงในเบื้องหน้า องค์เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น ซึ่งพระองค์ก็เตือนไว้ และพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เองเนี่ยบอกว่าวัยของเราเนี่ยแก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบหลีแล้ว เราจักละพวกเธอไปสรณะของตัวเองเนี่ยเราก็ได้ทำไว้แล้ว ท่านก็เลยเตือนพวกเราเนี่ยว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีสรณะกันหรือยัง นะมีที่พึ่ง กันหรือยังถ้าใครยังไม่มีก็พยายามทำให้มีเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยตนเอง ขยันขี้เกียจเราได้เอง ใครชมเราเกินเราก็รู้ ใครตำหนิ เราเกินเราก็รู้ นะ เราก็รู้ตัวเราเองว่า เราเดินมรรคมาแค่ไหน กิเลสเราหลุดพ้นไปแล้วแค่ไหน เรามีสรณะมีความมั่นคงแล้วหรือยัง อย่างนี้ ทำแค่ไหนก็ได้ ได้เท่านั้น แต่บางทีในทางโลกเนี่ย เราขยันเรารับผิดชอบ นะแต่ไม่มีใครเห็น เราก็เสียใจไหม อ่า ส่วนใหญ่ก็เสียใจ ผิดหวัง ไม่ได้รับการสรรเสริญ ไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้มีใครเห็น แต่ในทางธรรมนั้น ไม่มีปัญหาเพราะใครก็ไม่เห็นเรา มีแต่เราเห็นเราเอง แล้วก็ธรรมะก็ให้ความยุติธรรม ในทางโลก เราอาจไม่ได้รับการเลื่อนขั้น นะแม้เราทำดี แต่ในทางธรรมนั้นกรรมเนี่ยเลื่อนขั้นให้เรา เป็นไปตามกรรมตลอด กรรมไม่ไม่มีบิดพลิ้ว ธรรมชาตินี้ ยุติธรรม เจตนา ปรารถนาหรือวิญญาณังปฏิทิตังตรงไหน เราได้ตรงนั้น เสพคบนาน เกิดนิสัย ฝั่งไม่ดีเป็นอนุสัย ฝั่งดีเป็นอุปนิสัย ยุติธรรม ไม่เกินไม่ขาดพอดีเป๊ะดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการ การเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ การได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสมณะ ที่ศึกษาคำของตถาคตปฏิบัติตามคำของตถาคตและเผยแผ่คำของตถาคต เราจะได้ประโยชน์ในตรงนี้กลับไป ได้กับตัวเอง โดยตรงอันที่หนึ่ง แล้วก็จะได้กับผู้อื่นด้วย เพราะถ้าเราเนี่ยประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมหรือรู้แจ้งในธรรมเนี่ย เราก็เป็นรัตนะห้าแล้ว คนอื่นก็จะดูเราเป็นตัวอย่าง จิตเขาก็จะน้อมมา เพื่อความศรัทธาในตถาคต เพราะว่าคำของพระองค์นั้นเปลี่ยนนิสัยเราได้ เขาก็เชื่อว่าคงจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้เช่นกัน เพราะถ้าเปลี่ยนนิสัยเราได้ก็ คงจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้ดังนั้นเราจะเป็นตัวอย่างให้เขา การน้อมมาประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองเนี่ย จึงเป็นรัตนะห้าอย่างดี นอกจากเราน้อมมาปฏิบัติ ประพฤติด้วยตนเองแล้วเนี่ย เราก็ควรจะช่วยกัน ถ่ายทอดบอกสอนตามกำลังสติกำลังปัญญาของเราในการประกาศหรือการแสดง ธรรมวินัยที่ตถาคตได้ประกาศไว้ดีแล้ว ออกไป ซึ่งพระองค์ก็จัดเป็นรัตนะห้าและจัดเป็นบุคคลผู้หาได้ยากในโลก การที่มนุษย์เกิดมา จะได้ยินได้ฟังคำของตถาคตก็เท่าเศษดินปลายเล็บ การจะทรงจำได้ก็เท่าเศษดินปลายเล็บ การจะใคร่ครวญในธรรมะของพระองค์ก็เศษดินปลายเล็บ การจะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เศษดินปลายเล็บ และการจะช่วยกันเผยแผ่ในคำของพระองค์ ก็จัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ก็ยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไป ดังนั้นบุคคลผู้จะช่วยกันสืบต่อดำรงไว้ในพระธรรม อันเป็นแก่นแท้ของพระองค์นั้น ก็เป็นธรรมดาที่จะน้อย น้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ภายใต้ความน้อยตรงนี้เราก็พยายามเราก็ไม่ท้อใจ เราก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันปิดปิดกั้น ข้อธรรมที่ ทำให้เกิดความเสื่อม ช่วยกันสร้างข้อธรรมที่ทำให้เกิดความเจริญความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง